สวัสดีค่ะพี่ๆช่างแอร์ Mister Slim อากาศดีๆแบบนี้ ถ้าได้นั่งจิบกาแฟในร้านที่บรรยากาศดีๆ มันจะมีความสุขแค่ไหนนะ และสำหรับเครื่องปรับอากาศที่นิยมใช้กันมากในสถานประกอบการ เช่นร้านกาแฟ ร้านอาหาร ร้านสะดวกซื้อ ก็ต้องเป็นเครื่องปรับอากาศที่ทำความเย็นได้อย่างรวดเร็ว แม้ว่าจะเป็นเวลากลางวันหรือว่ากลางคืน ทนทานงานหนักและประหยัดพลังงาน ซึ่งคุณสมบัติทั้งหมดนี้ เราจะพบได้ในเครื่องปรับอากาศ Mitsubishi Electric Mister Slim รุ่น PCY Series และยังมีคุณสมบัติอื่น ๆ ที่น่าประทับใจอีกมากมาย จะมีอะไรอีกบ้างนั้น ไปรับชมกันได้เลยค่ะ
เครื่องปรับอากาศรุ่นที่นิยมใช้อย่างแพร่หลายสำหรับการใช้งานเชิงพาณิชย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอาคารสำนักงานและสถานประกอบการที่มีผู้คนเข้าออกบ่อยๆ หรือธุรกิจที่เปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เหมาะสมอย่างยิ่งกับอากาศร้อนในประเทศไทย Mitsubishi Electric ขอแนะนำเครื่องปรับอากาศแบบแยกส่วนขนาดใหญ่ ระบบอินเวอร์เตอร์ รุ่นแขวนใต้ฝ้าเพดาน PCY Series สวยงาม กลมกลืนกับทุกการออกแบบด้วยชุดติดตั้งภายในที่เพรียวบาง น้ำหนักเบา ติดตั้งง่าย ให้คุณเย็นสบายตั้งแต่ก้าวแรกที่สัมผัส ด้วยประสิทธิภาพการส่งลมเย็นได้ไกลทั่วถึง เย็นสบายอย่างรวดเร็ว ด้วยโหมดปรับความเร็วลมแบบอัตโนมัติ สอดคล้องกับสภาพอากาศภายในห้อง สามารถปรับความเร็วลมได้ถึง สี่ ระดับ เมื่อเริ่มเปิดการทำงาน เครื่องปรับอากาศจะปรับการส่งลมด้วยความเร็วสูง เพื่อให้ห้องเย็นเร็วขึ้น และเมื่ออุณหภูมิใกล้เคียงกับค่าที่ตั้งไว้ ความเร็วลมจะลดลงโดยอัตโนมัติ เพื่อรักษาระดับความเย็นสบายให้คงที่ บานเกล็ดไม่จับฝุ่น ช่วยให้ทำความสะอาดง่าย โดดเด่นด้วยการทำงานที่ทนทาน เปิดใช้งานได้นานต่อเนื่อง พร้อมมาตรฐานประหยัดไฟเบอร์ ห้า สูงสุดระดับ สาม ดาว เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ใช้สารทำความเย็น อาร์ สามสิบสอง ช่วยลดผลกระทบต่อสภาวะโลกร้อน สามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำทิ้ง ให้ยกสูงจากตัวเครื่องได้ถึง หกร้อย มิลลิเมตร เพื่อความยืดหยุ่นในการจัดวางท่อ และตำแหน่งในการติดตั้งเครื่อง เพื่อให้ห้องดูสวยงาม ด้วยการติดตั้งที่เป็นระเบียบเรียบร้อย พร้อมอุปกรณ์เสริมใหม่ เพื่อให้คุณมั่นใจกับอากาศภายในบ้านมากยิ่งขึ้น ทั้งแผ่นฟอกอากาศยับยั้งไวรัส และสารก่อภูมิแพ้ Anti Allergy Enzyme Filter แผ่นฟอกอากาศเคลือบสารเอนไซม์สังเคราะห์ที่สามารถยับยั้งสารก่อภูมิแพ้ เช่นปฏิกูลของไรฝุ่นและสารก่อภูมิแพ้ เพื่อคุณภาพอากาศที่มาพร้อมกับความเย็นสบาย Mitsubishi Electric Mister Slim ระบบอินเวอร์เตอร์ แบบแขวนใต้ฝ้าเพดาน มีให้เลือกหลากหลายรุ่น ตั้งแต่ขนาด หนึ่งหมื่นสามพัน บี ที ยู ถึงขนาด สี่หมื่นแปดพัน บี ที ยู ตอบโจทย์ความต้องการที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น PCY Series เทคโนโลยีอินเวอร์เตอร์ ประหยัดพลังงานขั้นสุดด้วยมาตรฐานเบอร์ ห้า สูงสุดระดับ สาม ดาว และรุ่นใหม่เพื่อตอบรับธุรกิจแบบ บี ทู บี ที่เติบโตขึ้น ในรุ่น PCY M Series Standard Inverter เย็นสบายทั่วถึง ในราคาคุ้มค่า พร้อมมาตรฐานประหยัดพลังงานเบอร์ ห้า ในขนาด หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง สามหมื่นหกพัน บี ที ยู และรุ่นที่รองรับห้องขนาดใหญ่ สี่หมื่นสองพัน ถึง สี่หมื่นแปดพัน บี ที ยู ช่าง Mr Slim สามารถดาวน์โหลดข้อมูลทางเทคนิคของเครื่องปรับอากาศได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท มิตซูบิชิ ขีด เค วาย ดับเบิลยู ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช เซอร์วิส สแลช โนเลจ ดอท เอ เอส พี เอ็กซ์ หรือติดต่อที่ศูนย์บริการ ศูนย์สอง เจ็ดหกสาม เจ็ดพัน ต่อ สองเก้าเก้าแปด
โอ้โห ปีนี้พี่ๆช่างแอร์ Mr Slim คงได้เพลิดเพลินกับการแนะนำรุ่นใหม่ๆ เพิ่มทางเลือกให้กับลูกค้าขึ้นไปอีก อย่างไรก็ตาม อย่าลืมติดตั้งให้ตรงตามหลักมาตรฐานของ Mitsubishi Electric ด้วยนะคะ รับรองว่าจะไม่มีปัญหาจุกจิกมากวนใจแน่นอนค่ะ หากพี่ๆท่านใดสนใจดูคลิปย้อนหลัง สามารถติดตามได้ทาง YouTube ช่อง The Cooling Master กดเข้าไปดูตามชื่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ และขอแนะนำแอป เอ็ม อี เอ ซี อีกช่องทางสำหรับพี่ๆช่างแอร์ Mr Slim ที่เปรียบเสมือนคู่หูของช่างแอร์ คลิปหน้าคูลิเกิลแอร์ลีนจะนำสาระความรู้อะไรมาฝาก ถ้าไม่อยากพลาด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ เพราะเราคือเพื่อนคู่หูช่างแอร์ Mr Slim ค่ะ บ๊ายบาย